ยิ่งท่านฟังทุกสิ่งมากขึ้นเท่าไหร่ ความเงียบของท่าน จะปรากฏมากขึ้นเท่านั้น1 มกราคม ฟังด้วยใจสบาย ท่านเคยนั่งเงียบๆสงบสงบ ไม่ปักใจจดจ่อกับสิ่งใด ไม่ต้องพยายามจดจ่อกับสิ่งใด แต่ด้วยใจที่เงียบ ด้วยใจที่นิ่งไหม เมื่อนั้น ท่านจะได้ยินเสียงทุกๆเสียงใช่ไหม ท่านจะได้ยินเสียงที่ดังแว่วมาจากที่ไกลๆเสียงที่อยู่ใกล้เข้ามา และเสียง ที่อยู่ใกล้ๆข้างๆตัวท่าน นั่นหมายถึงว่า ท่านกำลังฟังทุกๆสิ่ง จิตใจของท่าน จะไม่ถูกกักขังอยู่ในช่องเล็กๆที่คับแคบ หากท่านสามารถฟังได้เช่นนี้ ฟังด้วยใจสบาย ที่ปลอดโปร่ง ปราศจากรอยเปื้อน ท่านจะพบว่าการเปลี่ยนแปลงอย่างพิเศษจะเกิดขึ้นในใจของท่าน การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นโดยที่ท่านไม่ต้องตั้งใจ ไม่ต้องร้องขอ และในการเปลี่ยนแปลงนั้น ท่านจะพบกับความงดงามที่ยิ่งใหญ่ และความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง2 มกราคม ปลดม่าน ท่านฟังอย่างไร ท่านฟังด้วยความนึกคิดของท่าน ผ่านความนึกคิดของท่าน ผ่านความมักใหญ่ใฝ่สูง ความปรารถนา ความกลัว ความกังวล ผ่านการฟังในสิ่งที่ต้องการได้ยิน ฟังเฉพาะสิ่งที่ท่านรู้สึกพอใจ สิ่งที่จะทำให้ท่านพอใจ สิ่งที่ปลอบประโลม สิ่งที่จะช่วยให้ท่านดีขึ้น จากความเจ็บปวดหรือไม่ หากท่านฟังด้วยม่านของความปรารถนา นั่นก็หมายความว่า ท่านกำลังฟังเสียงของตัวท่านเอง ท่านกำลังฟังความปรารถนาของท่านเอง และมันยังมีการฟังแบบอื่นไหม มันเป็นสิ่งสำคัญไม่ใช่หรือ ที่เรา จะค้นหาการฟังชนิดที่ไม่เพียงแต่ฟังในสิ่งที่ข้าพเจ้ากำลังพูด แต่ฟังในทุกสิ่ง ฟังเสียงในท้องถนน ฟังเสียงร้องของนก ฟังเสียงของรถราง ฟังเสียงทะเล ที่ไม่เคยหยุด ฟังเสียงสามีของท่าน ฟังเสียงภรรยาของท่าน ฟังเสียงเพื่อนของท่าน ฟังเสียงร้องไห้ของเด็กทารก การฟัง จะมีความสำคัญ เมื่อการฟังของท่าน ไม่ใช่สิ่งสะท้อนความปรารถนาของท่าน ท่านสามารถจะปลดม่านเหล่านี้ลงได้ไหม เพื่อจะได้ฟังอย่างแท้จริง 3 มกราคม ลึกกว่าเสียงของถ้อยคำ การฟังเป็นศิลปะที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ แต่ในการฟังนั้น มีความงาม และมีความเข้าใจที่ลึกซึ้ง เราฟังด้วยลึกซึ้ง ซึ่งมีระดับต่างๆของชีวิตจิตใจเรา และการฟังของเรา มักจะมีข้อสรุป หรือทัศนะบางประการกั้นขวางอยู่ เราไม่ได้ฟังอย่างฟังง่ายๆ แต่มักจะมีม่านของความคิด ของข้อสรุป และของอคติ การฟังต้องอาศัยความเงียบลึกซึ้งภายใน ต้องอาศัยความเป็นอิสระจากรอยเปื้อนของความปรารถนาอยากได้ และต้องอาศัยความใส่ใจอย่างสบายๆ ภาวะตื่นตัวอย่างสงบเช่นนี้ ย่อมจะได้ยินสิ่งที่ลึกกว่าบทสรุป ที่ถ้อยคำ ถ้อยคำ ทำให้สับสน ถ้อยคำเป็นเพียงวิธีภายนอกในการสื่อสาร แต่การสื่อสารที่ลึกกว่าเสียงของถ้อยคำ ต้องการการฟังที่ตื่นตัวอย่างสงบ ท่านที่มีความรัก อาจฟัง แต่มันเป็นการยากยิ่ง ที่จะหาคนฟังที่มีคุณภาพ คนเราส่วนใหญ่ต้องการผลตอบแทน ต้องการการบรรลุถึงเป้าหมาย เราจึงมักเอาชนะและวางตนเหนือผู้อื่น ดังนั้น การฟังจึงไม่เกิดขึ้น ในการฟังที่ลึกซึ้งเท่านั้น ที่เราจะได้ยินบทเพลง ซึ่งดำรงอยู่ในถ้อยคำ4 มกราคม ฟังอย่างไม่ต้องมีความรู้ ข้าพเจ้าไม่ทราบว่า ท่านได้เคยฟังเสียงของนกหรือไม่ การฟังเสียงบางเสียง ต้องการจิตใจที่เงียบของท่าน ไม่ใช่ความเงียบที่ลึกลับ แต่แค่ความเงียบธรรมดาธรรมดา ข้าพเจ้ากล่าวบางอย่างกับท่าน และในการฟังข้าพเจ้า ท่านจะต้องเงียบ โดยไม่มีความคิดต่างๆดังพึมพำอยู่ในจิตใจของท่าน เมื่อท่านมองดอกไม้ ท่านมองมันอย่างเงียบๆไม่นึกตั้งชื่อมัน ไม่จัดหมวดหมู่ของมัน ไม่ต้องอธิบายว่ามันอยู่ในสายพันธุ์ไหน หากท่านทำสิ่งเหล่านี้ ท่านได้พลาดการมองมันไป ดังนั้น ข้าพเจ้าจึงได้บอกว่าการฟังเป็นสิ่งที่ยากเย็นที่สุดอย่างหนึ่ง ฟังพวกคอมมิวนิสต์ ฟังพวกสังคมนิยม ฟังสมาชิกสภาผู้แทน ฟังพวกนายทุน ฟังทุกๆคน ฟังภรรยาของท่าน ฟังลูกๆของท่าน ฟังเพื่อนบ้าน ฟังคนขับรถโดยสาร ฟังเสียงนก ฟังอย่างเงียบๆ เมื่อท่านฟังอย่างปราศจากความนึกคิด ปราศจากความรู้ เมื่อนั้นท่านจึงจะสัมผัสโดยตรง และการดำรงอยู่ในสัมผัสนั้น ท่านจะเข้าใจว่า สิ่งที่เขาพูดนั้น ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง ท่านไม่จำเป็นต้องอภิปรายใดๆ 5 มกราคม การฟังคืออิสรภาพ เมื่อท่านพยายามฟัง ท่านกำลังฟังอยู่หรือไม่ ความพยายามนั้น ไม่ใช่การทำให้วอกแวก และขัดขวางการฟังหรอกหรือ ท่านต้องพยายามไหม เมื่อท่านฟังสิ่งที่ทำให้ท่านมีความสุข ท่านย่อมไม่ประจักษ์ในความจริง หรือท่าน จะไม่เห็นสิ่งที่ผิดว่าผิด หากจิตใจของท่าน เจือไว้ด้วยความพยายาม ด้วยการเปรียบเทียบ ด้วยการหาเหตุผล เพื่อความชอบธรรม หรือการตำหนิประณาม การฟัง เป็นการกระทำที่สมบูรณ์อยู่ในตัวของมันเอง ในตัวของการฟังเอง เป็นภาวะของอิสรภาพอยู่แล้ว แต่ท่าน ให้ความสนใจอย่างจริงจังกับการฟังแท้ๆหรือท่าน ให้ความสำคัญแก่ความพยายามเปลี่ยนแปลงความปั่นป่วนภายใน หากท่าน ฟังในมิติของการรับรู้ ความขัดแย้งและความไม่กลมกลืนภายใน อย่างไม่ต้องบังคับให้มันเป็นไป ตามแบบฉบับของความรู้ บางทีความขัดแย้ง ความไม่กลมกลืนเหล่านั้น จะหายไปเอง ท่านเห็นไหมว่า เรามักจะพยายามอย่างต่อเนื่อง ที่จะเป็นนี่ หรือเป็นนั่น ที่จะบรรลุถึงภาวะบางอย่าง เพื่อจับต้อง สัมผัสกับประสบการณ์บางอย่าง และหลีกเลี่ยงบางอย่าง ดังนั้น จิตใจจึงถูกกดดันต่อเนื่องด้วยบางอย่าง มันไม่เคยนิ่งเพื่อฟังเสียงที่ดิ้นรน และเจ็บปวดของมันเอง ดังนั้น ทุกท่าน พึงทำใจให้ง่ายๆ และไม่พยายามเป็นบางอย่าง หรือพยายามจับต้อง สัมผัสกับประสบการณ์บางอย่าง 6 มกราคม ฟังโดยไม่พยายาม ขณะนี้ ทุกท่านกำลังฟังข้าพเจ้า ท่านไม่ต้องลงแรงหรือออกแรงเพื่อจะตั้งใจฟัง ท่าน เพียงแค่ฟัง และหากในสิ่งที่ท่านฟัง มันเป็นความจริง ท่านจะพบว่า มีการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงในจิตใจของท่าน การเปลี่ยนแปลง ซึ่งไม่ได้นึกล่วงหน้า หรือไม่ได้ปรารถนา นั่นคือการยกระดับจิตใจ นั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่สมบูรณ์ ซึ่งมีความจริงเป็นหลักสำคัญ และไม่ใช่สิ่งที่จิตใจท่านสร้างขึ้น และหากข้าพเจ้าจะเสนอแนะ ข้าพเจ้า จะเสนอให้ท่านฟังอย่างนั้นในทุกสิ่ง ไม่เพียงแต่ในสิ่งที่ข้าพเจ้าพูด แต่รวมไปถึงสิ่งที่ผู้อื่นพูด เสียงของนก เสียงของหวูดรถไฟ เสียงของรถโดยสารที่ผ่านไป ท่านจะพบว่า ยิ่งท่านฟังทุกสิ่งมากขึ้นเท่าไหร่ ความเงียบของท่าน จะปรากฏมากขึ้นเท่านั้น และเป็นความเงียบ ที่จะไม่ถูกรบกวน หรือทำลายด้วยเสียง เมื่อท่านต่อต้านบางอย่างเท่านั้น ที่ท่านจะสร้างกำแพงขึ้น ระหว่างตัวท่าน กับสิ่งที่ท่านไม่ต้องการฟัง ความดิ้นรน ความพยายามจะเกิดขึ้นในตอนนั้น 7 มกราคม ฟังตนเอง มีผู้ถามว่า ขณะที่ข้าพเจ้ากำลังฟังท่าน ดูเหมือนว่า ข้าพเจ้า จะเข้าใจ แต่เมื่อออกจากที่นี่ไป ข้าพเจ้ารู้สึกว่าไม่เข้าใจ แม้ว่าข้าพเจ้า พยายามประยุกต์สิ่งที่ท่านกำลังพูด กฤษณมูรติพูดว่า ท่านต้องฟังตัวท่านเอง ไม่ใช่ฟังผู้พูด หากท่านฟังผู้พูด เขาจะกลายเป็นผู้นำท่าน นำวิถีความเข้าใจของท่าน ภาวะเช่นนี้น่ากลัวและน่ารังเกียจ เพราะท่าน กำลังสร้างระดับชั้นของอำนาจ ดังนั้น สิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ที่นี่ คือการฟังตนเอง ท่านมองไปที่ภาพซึ่งผู้พูดกำลังวาด นั่นคือภาพของท่าน ไม่ใช่ภาพของผู้พูด หากสิ่งที่กล่าวมา แสดงให้เห็นชัดเจนว่า ท่านกำลังมองไปที่ตนเอง เมื่อนั้น ท่านสามารถพูดได้ว่า ดีละ ข้าพเจ้ามองตนเองอย่างที่ตนเองเป็น และข้าพเจ้า ไม่ปรารถนาจะทำอะไรกับมัน นั่นประเด็นก็จะจบลงอย่างสมบูรณ์ แต่หากท่านพูดว่า ข้าพเจ้ามองตนเองอย่างที่มันเป็น และมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง เมื่อนั้น ท่านก็จะต้องลงมือทำงานไปตามความเข้าใจของท่าน ซึ่งแตกต่างไปจากสาระที่ผู้พูดกำลังพูดถึงอย่างสิ้นเชิง แต่ถ้าหากว่า ในขณะที่ผู้พูดกำลังพูด ท่านก็กำลังฟังตนเอง เมื่อนั้น สิ่งที่จะปรากฏออกมาจากการฟัง คือความแจ่มใส ชัดเจน ความละเอียดอ่อน สิ่งที่จะปรากฏออกมาจากการฟังนั้น คือจิตใจที่สมบูรณ์ แข็งแรง เมื่อไม่ตกอยู่ในการเชื่อฟัง หรือการคิดต้าน จิตใจก็จะมีชีวิตชีวา เข้มข้น และบุคคลที่มีคุณภาพเช่นนั้น จะสามารถสร้างยุคสมัยรุ่นใหม่ โลกใหม่ 8 มกราคม มองอย่างใส่ใจ ข้าพเจ้ารู้สึกเหมือนกับว่าการเรียนรู้เป็นความยากอย่างน่าประหลาด เช่นเดียวกับการฟัง เราไม่เคยจะฟังอย่างเต็มที่กับสิ่งใดเลย เพราะจิตใจเราไม่เป็นอิสระ หูของเราถูกทับถมไว้ด้วยสิ่งที่เรารู้ไปแล้ว ดังนั้นการฟังจึงเป็นเรื่องยากเย็นอย่างมาก ข้าพเจ้าคิดว่า หรือค่อนข้างมั่นใจว่า มันเป็นจริงที่ว่า เมื่อท่านสามารถฟังได้ด้วยชีวิตจิตใจทั้งหมด ด้วยความเต็มที่ ด้วยความมีชีวิตชีวา เมื่อนั้น การฟังของท่านจะมีคุณภาพแห่งอิสระ แต่น่าเสียดายที่ท่านไม่เคยฟัง และท่านก็ไม่เคยสนใจเรียนรู้ในเรื่องการฟัง และยิ่งกว่านั้น การเรียนรู้ที่แท้จริงจะเกิดขึ้นกับท่าน เมื่อท่านให้ชีวิตจิตใจทั้งหมดกับสิ่งนั้น เมื่อท่านให้ชีวิตจิตใจทั้งหมดแก่วิชาคณิตศาสตร์ ท่านจะมีการเรียนรู้ แต่หากท่านอยู่ในภาวะขัดแย้ง เมื่อท่านไม่อยากเรียนแต่ถูกบังคับ เมื่อนั้นมันก็จะเป็นเพียงการสะสมความรู้ การเรียนรู้เปรียบเสมือนการอ่านนิยายที่มีตัวละครมากมาย มันต้องการความสนใจจากท่านอย่างเต็มที่ ไม่ใช่ความสนใจที่ขัดแย้งกัน หากท่านต้องการเรียนรู้เรื่องใบไม้ ใบไม้ในช่วงฤดูใบไม้ผลิ หรือใบไม้ในช่วงฤดูร้อน ท่านจะต้องสังเกตมันอย่างเต็มที่ สังเกตดูความสมมาตร พื้นผิว และคุณภาพ อันเต็มอิ่มของชีวิตของมัน นั่นคือความงดงาม นั่นคือความมีพลัง นั่นคือชีวิตชีวาของใบไม้ ในดอกไม้ ในหมู่เมฆ ในตะวันกำลังจะตกดิน หรือในความเป็นมนุษย์ ท่านจะต้องมอง หรือสังเกตอย่างใส่ใจ ด้วยชีวิตจิตใจทั้งหมด 9 มกราคม ในการเรียนรู้ จิตใจต้องเงียบ ในการค้นพบสิ่งใหม่ๆ ท่านจะต้องเริ่มต้นที่ตนเอง ท่านจะต้องเริ่มต้นการเดินทางด้วยจิตใจที่ว่างเปล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากความรู้ เพราะว่ามันเป็นการง่ายเหลือเกิน ที่ความรู้หรือความเชื่อจะเป็นตัวกำหนดการรับรู้และประสบการณ์ และการรับรู้หรือประสบการณ์ต่างๆเหล่านั้น จะกลายเป็นเพียงภาพสะท้อนของความรู้และความเชื่อของตนเอง ซึ่งในที่สุดแล้ว ก็จะเป็นสิ่งที่ไม่เป็นจริง และคลาดเคลื่อนไปจากความจริง หากท่านจะค้นหาด้วยตนเองในสิ่งใหม่ มันไม่ได้ประโยชน์อะไร หากท่านจะแบกของเก่า โดยเฉพาะความรู้ ความรู้ของผู้อื่น ไม่ว่าจะยิ่งใหญ่แค่ไหนเพียงใด แต่ท่านอาจใช้ความรู้เหล่านั้น เป็นเพียงแค่การสะท้อนตนเอง ความมั่นคงปลอดภัยของตนเอง และมันทำให้ท่านค่อนข้างมั่นใจว่า ท่านจะมีประสบการณ์ เช่นเดียวกับพระพุทธเจ้า หรือพระเยซูคริสต์ หรือท่านใดก็ตาม แต่ใครก็ตามที่ปกป้องตัวเองอย่างมั่นคง โดยอาศัยความรู้ของผู้อื่น ย่อมไม่ใช่ผู้แสวงหาความจริงอย่างแท้จริง ในการค้นหาความจริงนั้น เราย่อมต้องไม่อาศัยหนทาง เพราะหนทางนั้นไม่มี เมื่อเราต้องการแสวงหาสิ่งใหม่ เมื่อเราต้องการทดลองกับสิ่งใดก็ตาม จิตใจของเราจะต้องเงียบใช่ไหม หากจิตใจของท่านแน่นทึบด้วยข้อเท็จจริง ด้วยความรู้ สิ่งต่างๆเหล่านี้ จะเป็นอุปสรรคในการพบความใหม่ ความยากลำบากสำหรับพวกเราทั้งหมด คือจิตใจ ได้กลายเป็นสิ่งสำคัญ ที่เราให้ความสำคัญมาก จนมันมักจะขัดขวางสิ่งที่เป็นความใหม่ เพราะมันจะเกี่ยวพันกับสิ่งที่มันได้รู้ไปแล้ว ดังนั้น ความรู้และการเรียนรู้เช่นนี้ จึงเป็นอุปสรรค สำหรับผู้ที่ต้องการค้นพบ ผู้ที่ต้องการความเข้าใจ ในสิ่งไร้เวลา10 มกราคม การเรียนรู้ไม่ใช่ประสบการณ์ ที่ผ่านไปแล้ว คำว่าการเรียนรู้ มีความสำคัญอย่างมาก การเรียนรู้นั้น มีอยู่สองประเภท และสำหรับพวกเราส่วนใหญ่ การเรียนรู้มักจะหมายถึงการสะสมความรู้ ประสบการณ์เทคโนโลยี ทักษะ ความชำนาญและภาษา และมันก็มีการเรียนรู้ทางจิตใจ การเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ รวมถึงการเรียนรู้ประสบการณ์ในชีวิตขณะนี้ ซึ่งจะมีตะกอนสะสมไว้ และการเรียนรู้ผ่านวัฒนธรรมประเพณี ผ่านเชื้อชาติ และผ่านสังคม การเรียนรู้เพื่อจะดำรงชีวิต จะมีอยู่สองประเภทอย่างที่กล่าวไปแล้วนั้น ทั้งทางจิตใจ ทางสรีระ ทักษะภายนอกและทักษะภายใน การเรียนรู้ทั้งสองประเภทนั้น ไม่มีเส้นแบ่งที่ชัดเจน ทั้งสองประเภท คาบเกี่ยวซ้อนอยู่ด้วยกัน แต่เราไม่ได้กำลังพิจารณาถึงทักษะที่เราเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติ และความรู้ทางด้านเทคโนโลยีที่เราแสวงหา จากการศึกษาของเราในตอนนี้ เรากำลังสนใจการเรียนรู้ทางจิตใจ ที่เราได้รับมาเป็นเวลากว่าศตวรรษ หรือรับมรดกผ่านมาทางประเพณี เป็นความรู้ เป็นประสบการณ์ กระบวนการอย่างนี้เองที่เราเรียกว่าการเรียนรู้ แต่ข้าพเจ้ากำลังอยากตั้งคำถามว่า กระบวนการเช่นนี้เป็นการเรียนรู้หรือไม่ ข้าพเจ้าไม่ได้กำลังกล่าวถึงการเรียนรู้ ที่เป็นการเรียนรู้ทักษะ ภาษา เทคนิค แต่ข้าพเจ้ากำลังถามว่า จิตใจของเราได้เรียนรู้อย่างแท้จริงหรือไม่ จิตใจได้เรียนรู้ และมัน ได้เผชิญกับชีวิตด้วยสิ่งที่มันได้เรียนรู้ มันได้แปลชีวิต หรือสิ่งท้าทายใหม่ๆ ให้เข้าสอดคล้องกับสิ่งที่มันได้เรียนรู้ไปแล้ว สิ่งนี้ คือสิ่งที่พวกเรากำลังทำกันอยู่ ข้าพเจ้าใคร่ถามว่า ภาวะเช่นนี้เป็นการเรียนรู้หรือ หรือว่าการเรียนรู้จะหมายถึงสิ่งที่ใหม่ สิ่งที่ข้าพเจ้าไม่ได้รู้ และกำลังเรียนรู้ หากข้าพเจ้าเพียงสะสมสิ่งต่างๆ ให้เข้ากับสิ่งที่ข้าพเจ้ารู้ไปแล้ว มันไม่น่าจะเป็นการเรียนรู้อีกต่อไป